สวัสดีครับผม มาลงคลิปเกี่ยวข้าวบ่หมดอีกคลิปหนึ่งนะครับผม กะบ่ได้ว่ารถเกี่ยวทุกคันสิบ่ดีนะครับผม แต่ว่าบางคันเท่านั้น เฮากะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับผม รถเกี่ยว อันนี้เพิ่นกะเกี่ยวข้าวบ่หมด หลังจากคลิปที่แล้วลงไปแล้วว่า รถเกี่ยวกะเกี่ยวข้าวให้ใช้ไถนาให้เจ้าของนาเพิ่นดีๆแน่ แต่ว่าตามจริงแล้วก็บ่ได้ว่าสิรถเกี่ยวทุกคันนะครับผม เป็นบางคันเท่านั้น สำหรับคนขับรถเกี่ยวกะอย่าว่ากันเด้อครับผม แต่ว่ากะว่าเป็นบางคัน กะบ่ได้ว่าทุกคันทุกคนนะครับผม นี่เพิ่นเกี่ยวมาแล้วเพิ่นเกี่ยวบ่เก็บบ่หมด มันเป็นอาการของข้าวล้มกะเก็บบ่หมด แล้วบัดนี้ไถนาเพิ่นกะบ่ค่อยได้มาเบิ่ง เพิ่นกะอาจสิไว้วางใจเฮาเนาะ เพิ่นกะเลยปล่อยๆเลย แต่ว่าอันนี้คือส่วนหนึ่ง แต่ว่ายาวๆไปพุ้นนี่ มันมีคือกันนะครับผม มีคือกันเป็นหน้าเป็นหน้ามา นาท่งนี่ นาแปลงนี่นะครับผม เป็นเยอะนะครับผม เป็นหลายนะ นี่ครับผม กะสิมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกว่านี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ กะบ่ได้ว่าคนเกี่ยว คนขับรถเกี่ยวสิเป็นคือกันทุกคัน แต่ว่าก็เป็นแค่บางคัน ก็บ่ได้เหมาว่าเป็นทุกคัน แต่ว่าคนขับรถเกี่ยวก็พยายามเฮ็ดให้เพิ่นดีๆแน่เด้อว่านะครับผม เฮ็ดให้เพิ่นดีๆแน่ เพราะว่าเฮ็ดนามาแล้วก็เฮ็ดลำบากเฮ็ดยากอยู่นะ ก็สงสารไถนาเพิ่นนะครับผม ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เฮาก็มาอาศัยเกี่ยวข้าวกินนำเพิ่น มาอาศัยรับจ้างเพิ่นนะครับผม เฮาก็ต้องเฮ็ดให้หน้าที่ให้ดีๆ มื้อนี้ก็มาเป็นคลิปที่ 2 มาถ่ายซ้ำอีก เพราะว่าหยัง เพราะว่าบางเทื่อรถเกี่ยวก็สิเหมา เพิ่นก็สิว่าผมเหมาว่ารถเกี่ยวหมดทุกคัน แต่ว่าก็มาบอกว่าบ่แม่นรถเกี่ยวทุกคันที่สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็ให้คนขับรถเกี่ยวใจเย็นๆ ซอยชาวนา ซอยไถนาเพิ่นไปนำนะครับผม หลายนะครับผม หลายหลาย อาจสิย้อนแสงอย่างน้อยเด้อพี่น้อง ที่เห็นนี่ก็เป็นข้าวนั่นละครับผม มีหลายนะครับผม เป็นคลิปที่ 2 หลังจากคลิปที่ 1 ลงไปแล้วก็มีคนว่าหลายว่าคนขับรถเกี่ยวก็ยังมาคอมเมนต์ว่าก็สงสารไถนาซอยๆกัน บ่ได้เหมาว่าคนขับรถเกี่ยวสิเป็นทุกคนนะครับผม เป็นบางคันเท่านั้น ใจเย็นๆเด้อคนขับรถเกี่ยว ซอยๆกันครับ